สวัสดีครับนักศึกษานะครับ วันนี้เรามาถึง อี พี ที่สี่แล้วนะครับ อี พี นี้นะครับจะเป็นเรื่องของการเขียนแบบจำลองตามขนาดที่ให้มานะครับ วันนี้ไม่ยากเลยนะครับ เป็นในเรื่องของการเขียนแบบจำลองตัวนี้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์เปิดโปรแกรมนะครับ น้องๆผ่านมาหลาย อี พี แล้วก็น่าจะทำได้นะครับ ไปที่ Part ครับ กดโอเคนะครับ จากนั้นเหมือนเดิมครับ มาวางแผนครับว่าเราจะเขียนยังไงนะครับ อันนี้ถ้าดูตามนะครับหลักการเขียนแบบนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นนะครับ front view นะครับ บนเป็น top view แล้วก็ด้านขวาเป็น side view นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับนักศึกษานะครับว่านักศึกษานะครับถนัดเขียนในแนวไหนก่อนนะครับ อาจารย์ขออนุญาตเขียนใน top view ก่อนนะครับ top view นะครับ เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ ที่มีด้านกว้างก็คือ สี่สิบ ลงมา สี่สิบ นะครับเฉียงขึ้นไปแล้วก็มีด้านนี้ ยี่สิบ นะครับ เราออกแบบอย่างนี้นะครับ นะครับจะมาเลือกที่ front view ครับ เลือก sketch นะครับ ไปที่ view ที่เราต้องการเขียนนะครับ นะครับ view ที่เราต้องการเขียนอาจารย์สอนแล้วนะครับ กดแท็บนะครับ นะครับ จากนั้นเริ่ม sketch นะครับ โดยใช้ line นะครับ สี่เหลี่ยมคางหมูแล้วหน้าตาเป็นยังไงเอ่ยนะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้ ก็คือขึ้นยี่สิบ สี่สิบ สี่สิบ นะครับ ขึ้นมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะเขียนตามรูปแบบก่อนนะครับ จากนั้นครับ บอกขนาดครับ ยี่สิบ นะครับ สี่สิบ ครับ สี่สิบ ครับ เห็นไหมครับ เห็นว่านะครับ อาจารย์เขียนเป็น fully defined เพราะอะไรครับ ตรงนี้นะครับ มีความสัมพันธ์นะครับของจุดก็คือนะครับถ้านักศึกษาเห็นนะครับ ถ้าอาจารย์คลิกจุดตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะมีความสัมพันธ์กันอยู่นะครับ เขาบอกว่ามีความสัมพันธ์อยู่สองตัวก็คือมี distance distance ก็คือระยะนะครับ และมีการกำหนด coincidence นะครับ ตรงนี้เป็นสิ่งที่นักศึกษาบางคนมองข้ามไปนะครับ ไม่ทราบว่า เอ๊ะทำไมเขียนแล้วเคลื่อนที่ไม่ได้นะครับ แต่เป็นเพราะเราไปวางไว้บนจุดนะครับ มันก็เลยโปรแกรมนะครับ ก็เลยมองว่านะครับ ตรงนี้เราต้องการให้มันอยู่บนจุด origin นะครับ จากนั้นครับ กดไปแล้วครับ หนาขึ้นเท่าไหร่ครับ หนาขึ้น สิบ ใช่ไหมครับ หนาขึ้น สิบ นะครับ อาจารย์ก็มา extrude ขึ้นไป สิบ ครับ สิบ มิลกดโอเค นะครับ ได้แล้วนะครับ จากนั้นครับ ก็จะมีอะไรครับ สี่เหลี่ยมนะครับ ยี่สิบ นะครับ คูณ ยี่สิบ นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือ ยี่สิบ คูณ ยี่สิบ นะครับ แล้วก็สูง ยี่สิบ นะครับ มาคลิกที่ระนาบครับ นะครับ เลือก Sketch นะครับ แล้วก็เขียนสี่เหลี่ยมนะครับ ที่มีขนาด ยี่สิบคูณยี่สิบ นะครับ ต้องอ้างอิงจากจุดนี้นะครับ เขียนสี่เหลี่ยมขึ้นมาก่อนนะครับ บอกขนาดครับ ยี่สิบ นะครับ คูณ ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ extrude ขึ้นอีก ยี่สิบ ครับ ยี่สิบ นะครับ อย่าลืมนะครับ ตรงนี้มีนะครับ option ให้เราเลือกนะครับ ว่าเราจะ merge result นะครับ หรือไม่ได้ merge result นะครับ โดยปกตินะครับ โปรแกรมจะเลือกที่ merge result ก็คือสร้างขึ้นมาโดยทำการรวมนะครับ เนื้อเข้าด้วยกัน ไหมครับ เรียบร้อยครับ ตัวอย่างที่หนึ่งครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ นะครับ เราลองมาดูนะครับ ถ้าในกรณีที่เราใส่ material เข้าไปนะครับ เป็น plain carbon steel นะครับ plain carbon steel จากนั้นครับเลือก evaluate นะครับ เลือก mass property นะครับ mass property นะครับ ก็จะบอกเลยนะครับว่านะครับไอ้ plain carbon steel ที่อาจารย์เลือกไปเมื่อกี้นะครับนะครับ มี density อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง น่าจะนะครับขอเช็คดูอีกทีนะครับคลิกขวาอ่ะขอโทษนะครับครับครับเห็นไหมครับ อาจารย์เป็น plain carbon steel นะครับ plain carbon steel นะครับนะครับทำให้นะครับก้อนนี้นะครับ วัสดุก้อนนี้นะครับ มีน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก กรัมนะครับ มีปริมาตรอยู่ที่ สองหมื่น คิวบิกมิลลิเมตรนะครับ อันนี้นะครับเราก็จะได้ทั้งหมดนะครับ Center of Mass นะครับสื่อศูนย์กลางมวลนะครับ ศูนย์กลางมวลอยู่ที่พิกัด x เท่ากับ สิบเจ็ด y เท่ากับ สิบเอ็ด z เท่ากับลบ หกจุดหก นะครับนะครับ ถ้าน้องๆคนไหนลืมกดหน่วยนะครับ อย่าลืมเช็คหน่วยนะครับ เดี๋ยวตัวเลขไม่เหมือนอาจารย์นะครับสำหรับตัวอย่างนี้ก็ประมาณนี้ครับ เราสามารถใช้ตัวนะครับ measure นะครับ ที่อาจารย์สอนใน อี พี ก่อนหน้านะครับ วัดได้นะครับว่าระยะจากตรงไหนไปตรงไหนมีค่าเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่น เราไม่ทราบใช่ไหมครับ มุมทะแยงนะครับเห็นไหมครับ เราก็สามารถดูได้นะครับ ตรงนี้มุมทะแยงก็คือเอ้ยระยะของเส้นทะแยงนะครับ ก็คือ สี่สิบสี่จุดเจ็ดสอง มิลนะครับ หรือจะเป็นตรงไหนที่เราไม่ทราบอีกมุมนะครับ มุม มุมนี้กระทำกันก็คือเท่าไหร่ครับ ยี่สิบหกจุดห้าเจ็ด องศานะครับ เห็นไหมครับ เป็นไงครับ ตัวอย่างนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ